สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับผม วันนี้พ่อกอหญ้าพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งมันพวงเพชรนะครับ อีกแปลงหนึ่ง ซึ่งตอนนี้มันได้ 3 เดือนกว่าแล้วครับนี่ กำลังจะคุมร่องเบิดแล้วครับ นี่ครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ 2 ไร่นะครับ ซึ่งเฮามาปลูกไว้แต่วันที่ 20 กันยานะครับ มันใกล้สิถึง 4 เดือนแล้วพี่น้องนี่ ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะครับ รอบสอง เนื่องจากว่ามันแห้งแล้งพี่น้อง บ่มีความชื้นนะครับ ใส่บ่ได้ ก็รอฝนซะก่อนครับผม ช่วงนี้เฮาก็ฉีดฮอร์โมนทางใบเอานะครับ ส่วนหลายนะครับ ที่พ่อกอหญ้าปลูกนะครับ 80% สิเป็นมันเหลืองนะครับ มันเหลืองน้อย แล้วก็อีก 20% สิเป็นมันพวงเพชรนี่นะครับ เนื่องจากว่าเดือน 11 นี่พ่อกอหญ้าสินำมันพันธุ์พวงเพชรนี่มาปลูกหลาย ก็เพราะว่ามันเป็นมันที่ต้นใหญ่ไวนะครับ ใบหนา คุมหญ้าดีนะครับ การใบเพิ่นกว้างๆหนาๆนะครับ ทรงพุ่มเพิ่นใหญ่นะครับ ก็สิเฮ็ดให้คุมหญ้าได้ดีนะครับ แต่พ่อกอหญ้าปลูกแล้วก็จะฉีดยาคุมนะครับนี่ ฉีดยาคุมหญ้าไว้ แล้วก็ปล่อยไว้เลย เพราะนั้นมันคุมหญ้าได้ หญ้าก็สิเหลือน้อยนะครับ เฮาก็เก็บลูกหญ้าหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าดินยังมีความชื้นอยู่ เฮาก็แทบจะบ่ได้ใช้คนเก็บลูกหญ้านะครับ เพราะว่าเฮาจะเอารถไถน้อยเฮาเข้าไปดึงลง แล้วก็สาดขึ้นนะครับ แต่ช่วงเดือน 11 นี่เฮาเฮ็ดบ่ค่อยทันดอกครับ เพราะว่าเฮามีภารกิจอย่างอื่นนำนะพี่น้อง ก็นี่ครับ พามาเบิ่งความว่ามันไปฮอดไสแล้วครับ ลักษณะมัน 3-4 เดือนแถวบ้านพ่อกอหญ้าก็สิประมาณนี้พี่น้อง มันพันธุ์พวงเพชรนะครับ แต่ที่เป็นใบหยักๆจั่งซี้นะครับ ก็บ่แม่นเป็นโรคนะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ อากาศมันหนาวหึงนะครับ อากาศมันเย็นจัด อันนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากอากาศเย็นจัดและสภาพแห้งแล้งนะครับ ก็จะเฮ็ดให้ใบมันเป็นจั่งซี้นะพี่น้อง อันนี้พ่อกอหญ้าก็บ่มั่นใจนะครับ ว่าเกิดจากอากาศหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสภาพดินฟ้าอากาศมันก็ต้องเกี่ยวกันนะครับ กับการที่ต้นหญ้าอิหยัง ต้นพืชเฮานะครับ พืชประธานเฮามันสิมีผลกับหม่องนี้บ่นะพี่น้อง นี่ครับ บางหม่องก็มีนี่ครับ หญ้าจั่งซี้นะครับ แต่ภาพโดยรวมแล้วก็ถือว่าคุมหญ้าอยู่แล้วครับ ส่ำนี้ ก็สิถ้าแต่ฝนมานะครับ เฮาก็มาใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าก็ มันใหญ่แล้วนะครับก็น่าสิเอารถ เข้าบ่ได้นะครับ ถ้าเข้าก็คือต้องใช้รถไถ มินินะครับรถอีแต๊กคันน้อยๆที่พ่อกอหญ้าสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ล้อเป็นล้อยางนะครับถ้าใส่ล้อเหล็ก เนื่องจากว่ามันตะกุยดินนะครับ มันก็จะถูกหัวมันนะครับใส่ล้อยางมันก็จะ เหยียบอยู่ข้างเทิงนะครับก็สิบ่ค่อยถูกหัวมัน ก็หว่านปุ๋ยลงร่องแล้วก็ไถกลบไว้เลยนะครับ ก็ได้พี่น้อง พ่อกอหญ้าจะเฮ็ดประมาณนี้นะครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาแวะเบิ่งมัน3-4เดือนนี่แหละครับ ช่วงอายุ3-4เดือนว่าเจริญเติบโตไปฮอดไสแล้วก็สิประมาณนี้พี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ